เอาเลยครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft กันอย่างเช่นเคยนะครับผมอยู่ใน Minecraft มินิเกม Skywars Yeddo Colamas นะครับผมก็มีน้องบอกว่าพี่เว็บครับใช้ Texture Pack นี่สิครับพี่ มันอาจจะช่วยพี่เล่นมินิเกมได้โหดและโฉดขึ้นก็ได้นะพี่นะ ก็โอเคครับผมเราจะใช้ตามที่น้องเขาบอก แต่ผมชอบตรงไหนรู้ป่ะ เวลาตอนเห็นมันวาร์ปเมื่อกี้ไหมพื้นหลังอ่ะ มันเหมือนกล่องข้าวเหนียว <laughs> มันเหมือนแบบไอ เอาอะไรมาสานมันกล่องข้าวเหนียวมาก ก็เลยชอบใน texture pack นี้มากเลยครับมันเหมือน ข้าวเหนียวดิ มันค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเจ้าจ้าโอเคอันนี้อะไรวะเนี่ยเป็ดอ่ะ โอเค อันนี้คือยา speed โอ้โหยา speed มีเยอะป่ะนี่ดาบอะไรดาบหินใช่ไหม โอเคดาบหินไม่เป็นไรโอ้ดาบหินโคตรเท่ ดาบหินมึงจะเท่ไปเลยเนี่ยโอ้โหใช้ดาบหินแทนดาบเพชรเลยก็ได้มั้งเนี่ย ไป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 ไอ้สอง แม่ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกับ texture pack หรือเปล่านะครับโอเค เดี๋ยวต้องแต่ที่แน่ก็ต้องลองบวกดูอะ เอานี่มา โอเคมีลูกสมุนแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว <laughs> เดี๋ยว ใส่ texture pack นี้แล้วมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอวะขนาดเขาวิ่งมาหาเขายังตกตายโอ้โธ่ ไอ้บ้า texture pack โหดจังวะ โอ้โหโคตรเฟี้ยว เฮ้ยไม่มีใครเอาไปวะ เฮ้ยเอ็งเอาไปอ่ะ มึงเอาไปเอามาเดี๋ยวนี้เอามาหนึ่งตบตบตบครับผมเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงทีเดียว เรียบร้อยตายอนาถ ได้ดาบมันมา damage 7โอ้ยอันนี้แรงกว่าอันนี้แรงกว่าเว้ย เฮ้ยอันนี้แรงกว่าเว้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตกใจตกใจโอ้โห โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอะไรอะไรอะไรยุ่งเหรอยุ่งเหรอฆ่ามอนของข้าเจ้าฆ่ามอนสัตว์เลี้ยงที่รักของข้าโอ้ my god โอเคกูเกือบตายแป๊บนึงนะ ขอใช้ยา speed วิ่งมาตั้งหลักก่อน โอ้ ดาบ damage 8ครับผมโอเคใช้ damage 8ก็ได้ damage 7.5 ก็ทิ้งไปเลย โถ่เอ้ยซึ่งไอ้ texture pack นี้นะผมที่ผมทดสอบมาที่ผมชอบนะคือ <laughs> เดี๋ยว สองคนแล้วนะ ใครยิงวะโอเคสองคนแล้วนะ ล่วงลงไปข้างล่างสองคนแล้วนะ ไม่รู้ว่าคนที่สามจะโผล่หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยเห็นนั่นไหม เห็นนั่นไหม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวมึงเห็นไหมนั่นน่ะเดี๋ยว มึงเห็นไหมนั่นน่ะ เอาอะไรอะไรคิดจะคิดโอ้เดี๋ยวมันมีตัวเจือกมันมีตัวเจือกไอตัวไม่มีของนะฆ่ามันฆ่ามันโอเคดีมากดีมากเพื่อนโอ้โหมึงตีที่หนึ่งเดี๋ยวทำไมมันตีอยู่ที่เรียบร้อยครับผม โอเค ให้ตายเถอะไอ้บ้า โอ้โหอะไรมันจะโหดปานนั้น ปะ ผมว่าเราต้องไปดูอีกฝั่งหนึ่งเว้ย ผมมันมีตัวหนึ่งอยู่ฝั่งไหน ฮัลโหล สวัสดีเพื่อน นายอยู่หนใดเพื่อนเอ้ย นายอยู่ที่แห่งใดข้าต้องการฆ่าเจ้าเหลือเกินนะท่าน ไหนวะ มันแอบอยู่ตรงไหนอะ ฮัลโหล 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 ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยเจอแล้วโอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ตาดี รู้สึกว่าตัวเองจะตาดีเกินไปละ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ว่าแว้นล่วงลงไปตายนะเว้ยใจเย็นๆใจเย็นๆ อย่าเพิ่งแว้นเลยครับผม แหมอยู่บ้านตัวเองชิลเลยนะตัวเอง ไม่ต้อง enchant แล้ว มาฆ่าถึงที่เรียบร้อยชนะ ฮันนะโอ้โหฆ่าไปกี่ตัวเนี่ย ฆ่าไป4ตัวนะครับผม แหมรู้สึกหล่อเหลือเกิน <laughs> นี่ไงเห็นไหมเมื่อกี้ ดูเห็นไหมเมื่อกี้ มันจะเป็นรูปเหมือนแบบ stop คลิปดูเมื่อกี้ <laughs> เหมือนกล่องข้าวเหนียวเนี่ย <laughs> เดี๋ยว ทำไมมันเหมือนกล่องข้าวเหนียวจังวะเฮ้ยตายเถอะอีกว่าโอเคมาเริ่ม เฮ้ยด่านเดิมป่ะเฮ้ยด่านเดิมเว้ยเฮ้ยด่านนี้เราต้องจัดให้หนักเว้ย ดาบเพชรมาลูกพ่อไอ้สั่งได้ดังใจไวๆให้โชค โอ้ทำไม enchant ไม่มาวะไอ้อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ถือว่าดีจัดว่าเด็ด โอเคถึงเราไม่มีรองเท้าก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างนั้นเราก็มีธนูถูกไหม โอเค EXP ครับผม enchant you know อ้าวใครล่วงลงไปอีกแล้ววะเนี่ยเฮ้ยทำไมใช้ texture pack นี้แล้วมันมีคนตกตายเยอะจัง แต่หวังว่าคนที่ตกตายคงไม่ใช่เราใช่ไหม คงไม่ใช่เราใช่ไหมขอให้เป็นคนอื่นก็เฮ้ยโอ้โหตกใจนึกว่าจะไม่ถึงโอ้โห โอ้โห โอ้โหใจตกไปอยู่ตาตุ่ม <laughs> เดี๋ยว รู้สึกตกใจมากเมื่อกี้นี่ตายเถอะ ชืบไอ้แอปเปิลทองเว้ยเฮ้ย เฮ้ยกินไว้ก่อนเว้ยป้องกันตัวเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไว้เฮ้ยเอาไว้เฮ้ย ไหนไม่มีใครมาเอาตรงนี้ใช่ไหม ไม่มีใครมาเอาก็เราก็โดไว้ก่อนครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอเอามาดิครับมาก็บวกสิครับผมรออะไรดับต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 บได้ตบดีตบได้ตบดีเป็นสีแก่ปากเดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยถอยมันมีเบ็ดมันมีเบ็ด เบ็ดมันโหดเบ็ดมันโหด <laughs> เบ็ดมันโหด เดี๋ยวนะ เอ้ยเพื่อนเอ้ยมันกินตรงนี้ไม่ได้กินตรงนี้ไม่ได้ถ้ากินตรงนี้เราตายแน่นอนครับถอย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 มึงอย่าตามมา เดี๋ยวโอ้ไม่เพื่อนเพื่อนนายอย่าเพิ่งตามเรามาสิทำไมนายต้องฆ่าเราด้วยวะเราไม่เคยทำอะไรให้นายเลยนะเพื่อนนะเราไม่เคยทำอะไรให้นายเลยนะเพื่อนนะเราขอกินแอปเปิลทองก่อนได้ไหมเนี่ยเพื่อนใจเย็นโอเค จะฆ่าใครฮะ จะฆ่าใครฮะมึงจะฆ่าใครมึงคิดจะสู้กับผมวะนี่ไงตบตบเอาล่วงลงไปตาย เรียบร้อย อะโถเอ้ยบอกแล้วอย่ามายุ่งกับผม ขออยู่คนเดียวอย่างสบายใจ เฮ้ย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  <laughs> ขออยู่คนเดียวแบบสบายใจ ไม่ได้เลยหรือไงเหรอฮะฮะฮะ อะไร อะไรอะไรฮะอะไร อะไรอะไรอะไรมีเคยมาข้างหลังไหมไม่มีเนาะทำไมคนนี้มันมองข้างหลังวะเมื่อกี้ ตบตบเฮ้ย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 อย่าเล่นสกปรกอย่าเล่นสกปรกมันบ่ดีมันบ่ดีโอ้เล่นสกปรกอ้าวเรียบร้อยตายครับผม เฮ้ย เดี๋ยว คืออะไรเมื่อกี้มันขึ้นอะไร <laughs> ตกใจ นึกว่าตัวเองชนะ เถอะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว มันมีคนมามีคนมา ตอนนี้เหลือ3คนครับ3คนมีอยู่ตรงนี้1คนตรงนี้1คนหรือเปล่า เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้น2คนไว้ไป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  เฮ้ยตายซะเถิดแกโอ้โอ้ตายตายตายกูตายกูตายไหมเนี่ยโอเคไม่ตายครับผม เฮ้ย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 โอ้ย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 เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นอย่าเพิ่งรีบร้อน โอเค damage เท่าไหร่วะ8เนาะ อันนี้ยาอะไรฮิวไหม โอเคฮิว <laughs> ดูยายากเนาะ รู้สึกว่าตัวเองดูยายากมาก โอเคครับก็ปะอ้าว เอ้า <laughs> เดี๋ยว ชนะเฉยๆเนี่ยนะโอ้โห2รอบเลยนะท่านผู้ชม2รอบแล้วนะเฮ้ยไอ้สอง พี่ชนะ3รอบแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมรู้สึกว่าตัวเองชนะโหดจังวะ3รอบแล้วนะ3รอบแล้วนะไม่ได้ไม่ได้ อุตส่าห์ชนะตั้ง3รอบแล้วนะให้ตายเถอะไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยตอนนี้เราต้องชนะให้ได้รอบเนี้ยไม่ได้ไม่ได้จะแพ้ก็ไม่ได้นะให้ตาย โอเค เปิดโอ้ยเดี๋ยวนะ คงไม่มีใครรีบโดดมาเกาะเราใช่ไหม ถ้าเขารีบโดดมาเกาะเราจะได้ฆ่าเขาถูก ไอ้ อะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว งง คืออะไรโอเคครับทิ้งไปครับ มาอีกพีลูก อีกพีลูกพ่อ โอเคตรงนี้ยาพิษนะครับผม เฮ้ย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  เอาเอาเอา เดี๋ยว ข้างบนเดี๋ยว ข้างบนก็มาแหละ เดี๋ยวข้างบนก็ได้แหละ มึงข้างบนก็มาข้างบนก็มาตบตบเรียบร้อยตาย โอเคได้อยู่ โอ้โหได้หมดถ้าสดชื่น โอ้โหโชคดีที่ดาบเรา damage 9เอ้ยเดี๋ยวมึงชักจะมาทีละคนกันไปละ แล้วใครมันโทรมาตอนนี้วะเนี่ย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ไอ้มึงเลิกโทรก่อนได้ไหม ขอตัดสายก่อน คนกำลังทำอะไรอยู่นี่ไม่ดูเลย เฮ้ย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  เฮ้ยไอ้สองเอาโดนไฟไหม้ก็วิ่งหาสิครับ <laughs> อะไร อะไร เรียบร้อยมึงอย่าข้ามมาด้วยเอ้ยกูมีพระ ไม่ได้ไม่ได้อย่าข้ามมาอย่าข้ามมา อย่าข้ามมานะเพื่อน เราขอร้องนายปล่อยเราให้เลือดเราเต็มกันไม่ได้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ตัวรีบเลยนะฮะมึงรีบมึงรีบโอ้โหเดี๋ยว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 โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมีเกราะป้องกันเหรอดีไงเรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่งตัว อันนี้ใครเล่นวะเนี่ยไม่ใช่เว็บเล่นวะเนี่ย อ้าวโถเอ้ย อันนี้เอาไป enchant 10โอ้10ไม่ได้เดี๋ยว เอาแล้วปาเล่นทำไมเนี่ยจะปาเอาอีกพี โอเคครับ นี่มา enchant 10มา เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าทำจังสั้นมันบ่ดี อย่าทำจังสั้น มันบอกคอยดีหรอกเด้อ มึงอะไรครับมึงอะไรครับ อะไรเรียบร้อยครับผมชนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย เฮ้ยทำไม texture pack นี้มันโหดหรือยัง อะไรวะเนี่ยเฮ้ยทำไมเราเล่น texture pack นี้แล้วมันเฟี้ยวฟ้าวแล้วกันโอ้โห texture pack ข้าวเหนียวอ่ะเอาเด้ก็เท่เลยให้ตายเถอะไอ้บ้า โอเค ไป มาเฮ้ยด่านเดิมอีกแล้วเหรอเดี๋ยว มันเจอแต่ด่านเดิมจังวะไม่เป็นไรไม่เป็นไรด่านเดิมแล้วก็จะชนะให้ได้อ้าวโถเอ้ยต้นไม้เลยใครมาปลูกอะไรตรงนี้วะเนี่ย ป๊าบป๊าบป๊าบขอชุดเกราะไม่ได้หรือไงเดี๋ยวมันก็มีคนโดดมาฆ่าผมหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นนะใจเย็นนะ damage 7 damage 8โอเคเอา8ดีกว่า โอ้โหชิบหายเลยครับ เราไม่มีเสื้อเกราะ เราไม่มีเสื้อเกราะเสื้อเกราะ โอเค คุณว่าคิดว่าผมจะไปถึงไหม มึงยังคิดว่าผมจะมาถึงไหมล่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยตัวนี้มึงเนียนเหรอฮะโอเคเอ้าตายเฉยเลย เอ้า เอ้า เอ้ารอด รอดด้วยเฮ้ยรอดได้ไงวะโอ้ย นี่แหละครับผมที่มาของพระรอดครับผมแขวนไว้ตลอดถุยไม่ใช่ ไอ้บ้าโอ้โหอย่าเอาพระมาเล่นสิ <laughs> มันดูไม่ดี อย่าเอาพระมาเล่นสิโอ้โถอันนี้ไม่ใช่แขวนพระนะครับผม อันนี้คือความสามารถล้วนๆนี่พูดให้ตัวเองดูหล่อแต่ก็ไม่ได้เพิ่มความหล่ออะไรขึ้นมาเลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  อะไรพี่ พี่คิดจะทำอะไรกับผมอ่ะพี่ พี่จะทำกับผมอย่างนี้มันไม่ดี ไอ้ไม่ดีโอเคเปิดโอ้โห มันก็ดีแล้วนะได้ แอปเปิลทอง แต่มันก็อยากจะได้อันอื่นมากกว่าปะวะ อย่างเช่น นี่ไงอย่างเช่นอันนี้แหละโอ้โหคุณค่าที่คุณคู่ควร โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ เรามีดวงตาเอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรมาทำไมฮะมาทำไมแล้วบอกให้ออกไปมีตบอีกทีเรียบร้อยครับผมหลับอนาถ หลับอนาถหลับอนาถขอหิวแป๊บหนึ่ง ข้างล่างจะมีอะไรดีๆไหมเนี่ย เฮ้ยไอ้สอง เอ็งคิดจะมาล้วงคองูเห่าอย่างข้าเหรอ เอ็งเนี่ยเจอกับ สัตว์เลี้ยงของข้าเนี่ยเอ็งก็หลับในได้แล้วนะท่าน ฆ่ามันดีมากลูก เอ็งทำหน้าที่ของเอ็งได้ดีเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยิงยิงยิงโอ้โห สุดยอดจริงๆเลย ไม่อะไรมันจะแจ่มปานนั้น เปิดแชวบโอ้โหได้2ตัว แชวบโอ้โหแอปเปิลทอง โอ้โหมีแต่ของดีๆ เฮ้ยกำลังเสริมมาแล้วกำลังเสริมมาแล้ว เฮ้ยชื่อฆ่ามัน <laughs> ฆ่ามัน เผามันซะโอเค ข้าต้องการที่จะเผามันซะ คงไม่บั๊กใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 มึงไม่ต้องมาเคารพ ไม่ต้องมาเคารพเฮ้ย อะไรปาไว้ก่อน ปาไว้ก่อนป้องกันการตาย ไปหาแล้วปาตาย เฮ้ยทำไมเขาไม่ตีเรา เฮ้ยนี่ไง texture pack นี้มันดีตรงที่เวลาไฟเผามันจะไม่เป็นไรนะครับ ว่าไง <laughs> ว่าไงว่าไงขอชนะแล้วกันนะ ขอโทษด้วยนะเพื่อน เฮ้ยทำไมมันไม่ตายอ่ะโอ้ตกใจนึกว่ามันไม่ตาย เรียบร้อยหลับอนาถ เมื่อกี้มันรู้จักเราปะวะ ทำไมมันไม่ทำอะไรเราเลย ปาอีกสักรอบครับผมจัดว่าเด็ด ขออีกสักรอบแล้วกัน จะไปเลยที่ดีมากขออีกสักรอบนะ ไม่รู้ว่ารอบนี้เฮ้ยอ๋อด่านอะไรวะเนี่ยโอ้ด่านนี้ผมเกลียดเลย <laughs> เดี๋ยว เป็นด่านที่ผมบอกไว้ตามตรงว่าผมไม่ชอบด่านนี้เลยถ้าจะถามว่าทำไมผมถึงไม่ชอบด่านนี้ ก็คือด่านนี้เนี่ยมันจะเป็นด่านที่ทุกคนจะต้องไปประชุมกันตรงกลาง ซึ่งเป็นอะไรที่ผมเกลียดมาก เพราะว่ามันจะมีสายลุม สายหลอย สายกวนตีนมาอยู่ด้วยกันฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่ทำให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่พอใจกันเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค หิวก่อนทีนึง แล้วก็เราขึ้นมาข้างบน ว่าไงเราจะเจอไม่สายลอยเฮ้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 ย อะไรนี่ไงสายลุมบอกแล้ว นี่แหละเกียรติด่านนี้มึงเพราะมึงมีสายลุมนี่แหละเอาเว้ยเราสายเจือกเดี๋ยวหลัง <laughs> เดี๋ยว โอ้โหอีบ้าอุตส่าห์มาสวยๆแล้วนี่แหละผมไม่ชอบด่านนี้เพราะตรงนี้แหละเว้ย มันสายลุมมันเยอะอะ เนี่ยถ้าด่านอย่างเงี้ยชอบนะเพราะว่าทำไมถึงชอบด่านแบบนี้ เพราะว่าเกาะแต่ละเกาะเนี่ยมันห่างจากไอ้ตรงกลางไงเกาะเมื่อกี้ไอ้ด่านเมื่อกี้มันไปตรงกลางได้ง่ายเพราะฉะนั้นมันจะเป็นที่ประชุมของทุกคน ซึ่งผมเกลียดมาก ก็เลยขอแพ้ไปแล้วกันด่านเมื่อกี้ เราจะไม่เอาชนะโดยเด็ดขาด เพราะเราเล่นไม่เก่ง <laughs> เล่นไม่เก่ง โอเคไอ้คงจะไม่มีใครมาใช่ไหม ถือดาบไว้ก่อนป้องกันตัวเอง เฮ้ยเฮีย อย่าเพิ่งมาเกาะผมนะเฮียนะ เฮ้ย ต่อ เฮ้ยเราต้องมาเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเลือดมันโอ้โหดูเลือดดิเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเลือดผมเดี๋ยว เลือดผมมาแต่ไหนเยอะแยะวะอ๋อคือมันเป็นโหมดเหรอมึงยังไงแล้วถึกเว้ยถึกเว้ยเอาเว้ยเฮ้ยเอาเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ็งคิดจะมาสู้กับพี่เหรอเฮ้ยโอเคเรียบร้อยครับผม ตายไปหนึ่งจบครับ ขอฮิวหน่อยจ้า ขอฮิวหน่อยนะ ยิงไปดียิงไม่โดนอะไรวะมันจะ ไม่โดนอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไม่โดน ยิงยากนะเราเนี่ยฮะชักจะยิงยากกันคนแล้วนะ เฮ้ยจะไอ้โดนเว้ยโดนเว้ยเฮ้ยจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยไม่โดนเว้ย เอ้ยเอามึงยิงโอ้กระสุนจะหมดแล้ววะ ไม่ได้ไม่ได้จะยิงตรงนี้อยู่แค่ตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องไปที่อื่นบ้าง เฮ้ยจะเฮ้ยจะโอเคไอ้คนนั้นไม่ยุ่ง เอ้ยโดนไม่โดน What the fuck man What the fuck อ้าว <laughs> ตกตาย โอ้ น่าสงสาร คงไม่มีใครมาทำอะไรเราใช่ไหมเฮ้ยใจเย็นๆนะ เฮ้ยเดี๋ยว ว่าเราถอยมาสองอย่างนี้ก่อนครับแล้วก็วิ่งมาโอ้โห เดี๋ยวมันจะปิดไว้ทำไมนะฮะ จะปิดไว้ทำไม เฮ้ย <laughs> ตกใจ ตกใจอะไรเว็บ มึงอะไรฮะมันสายแอบเหรอสายแอบไม่ได้แถวนี้เขาไม่ให้แอบเขาให้บวกกันอย่างเดียว โอเค thank you สำหรับชุดเพชร แล้วก็รองเท้าที่ยังไม่ enchant ครับผม <laughs> ตอนนี้เหลือแค่2คน เอ็งอยู่ที่ไหน เอ็งจงบอกข้ามาซะ ว่าเอ็งอยู่ที่ไหนข้าต้องการที่จะฆ่าเอ็งเหลือเกินนะตอนนี้ ไปผมว่าเราต่อไปตรงกลางดีกว่าชิวๆครับผมรอบนี้ชนะ โอ้โถเอ้ย แม่สุดยอดจริงๆเลยคลิปนี้ ไป เปิดเซไอ้ธนู ไอ้ละวา มีอะไรอีกไหม ไอ้เนเพร์ลอุ้ย มีแต่ของดีๆ โอ้โถเอ้ยของดีมาเพียบครับผม บอกเลยตามตรงโคตรดี โคตรดีแต่โคตรดี เดี๋ยวมีอะไรไหมไม่มีน้ำยาเอ้ยมีน้ำยาอยู่เว้ย อะไรนี่มีปลาอะไรวะเนี่ยหิมะ มึงปลาหิมะมากูยิงธนูกลับอะ มึงปาหิมะมาขอยิงธนูกลับแล้วกันนะ มึงอะไรอะไรเพื่อนอะไรขอฆ่าอะไรทิ้งแล้วกันเอาดิใครจะตายก่อนเอาดิ เอาดิมึงตาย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 เรียบร้อย What the fuck เย็ดโอ้โหชนะในรอบพันปี <laughs> เดี๋ยว ครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืม กดติดตามหรือกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมลาก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะบ๊ายบายไปแล้วฮะ บอกแล้ว texture pack texture pack ถุย texture pack กล่องข้าวเหนียวเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ดูดิโอ้โห อันนี้มันลายกล่องข้าวเหนียวชัดๆให้ตายเถอะเอบ้า